สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ วันนี้พาพี่พาน้องมายามลอบครับ ยามลอบน้ำฮี้ครับ หลังแรกครับพี่น้อง มาติดตามมาลุ้นนำกัน มีปลามาเข้ารอบบ่นี่ น้ำก็ไหลแห้งอยู่ครับ ทั้งจอกทั้งแหนไหลมา บ่มีจักโตครับพี่น้อง ทำความสะอาดมาแน่เนาะ บ่มีกัน ทำความสะอาด ทำความสะอาดแล้วก็ต้องไม้ค้ำลงไปครับ ใส่ไม้ค้ำเนาะ คันบ่ใส่ไม้ค้ำมันก็บ่ถึงดินครับพี่น้อง ต้องใส่ไม้ค้ำลงไป หลังได้หลังบ่ได้แล้วครับ ถ้าได้คู่หลังนิ่มกะถือว่าหมานขนาดแล้ว ตัวหนึ่งครับ ปลานักใบตัวหนึ่งหลัง บ่ได้ใส่เหยื่อล่อเด้อครับพี่น้อง บ่ได้ใส่เหยื่อเลย ลงตามธรรมชาติครับ ช่วงนี้ก็ ยามลอบ กสิยามเป็น สองช่วงครับสองเทื่อ มือหนึ่งสองเทื่อตอนเช้าเทื่อหนึ่ง ประมาณตี 4ตี 5ก็ออกจาก เฮือนออกจากท่าแล้วครับ แล้วก็ตอนแลงครับอีกครั้งหนึ่งก็ ประมาณ4 โมงแลงครับ16 นาฬิกาก็มายามครับอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าน้ำขึ้นหลายกว่านี้ก็ ยามเทื่อเดียวครับตอนเช้าเทื่อเดียวเพราะว่าป่ามันก็สิแตกเข้า ป่าเนาะ มันเป็นป่าทามป่าบุ่งป่าทามเบิดครับแถวนี้ ป่ามันก็สิเข้าไปอยู่ในป่าพุ่นครับช่วงนี้ก็ ยังน้ำก็ยัง เข้าบุ่งเข้าทามก็ยังบ่หลายครับก็พอมีป่าที่ได้เข้ารอบอยู่ ปลานางใบตัวนึงครับ ยามแล้วแหละครับ พี่น้องครับ ยามลอบแล้วแหละ โอ้ย ดีแต่ว่าได้ปลานางสองตัวนี่เนาะ คันบ่ได้สองตัวเลย ได้ปลานางใบเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ยครับ กับปลานางสามตัวครับพี่น้อง ก็พอได้ไปเลี้ยวยามมื้อแลงครับ อาหารยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ก็ยามแล้วพอดีกับฝนกับสิมาพอดีคือกันครับ พุ้นน่ะ ฝนมืดตึ๊บทางบ้านคนเลาะฮิมครับ มืดตึ๊บเลยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตครับ จบคลิปพอส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณจากใจคนเลาะฮิมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ